สวัสดีค่ะทุกคน เนื่องจากเมื่อกี้ช้างของเราน่ะ ได้ถูกยุทธหัตถีกันแล้วก็ล้มตายสองตัว เราจึงได้สร้างอะไรคะโตโน่
สร้างวัด
และวัดนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างช่วยบอกด้วยค่ะ
ประกอบด้วย สร้างทุกอย่าง
อะไรบ้างคะ
ตะไลเม
ตะไล
น
เนนแล้วก็วัด
เมรุมาศแล้วก็อะไรโบสถ์
โบสถ์ ใช่ แล้วก็มีรั้วแล้วก็มีประตูวัดด้วยใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้เมื่อกี้ปูเน่ประกอบหน้าที่อะไรนะคะ ปูเน่ประกอบหน้าที่อะไรคะเมื่อกี้ เป็นนางรำพี่นนท์เป็นคนประกอบอะไรคะ
ประกอบวัด
โบสถ์กับรั้ว ป้าหนุ่ยเป็นคนประกอบประตูวัด พี่โน่เป็นคนประกอบอะไรบ้างคะเมื่อกี้
เมนตะไล
มี คนดูแลเนาะ
เมนและตะไลและต่อไปเรามีแผนการที่จะทำอะไรต่อคะ
มีคนดูแลเนาะตรงนี้
เปิดคาถาครับ
แล้วเราก็จะสวดมนต์ให้กับช้างใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค งั้นเราจะจบคลิปเพียงเท่านี้ ปูเน่คะ บอกกดกระดิ่ง Subscribe ด้วยค่ะ ปูเน่คะ ปูเน่หน้าที่บอกกดกระดิ่ง Subscribe หน่อยค่ะ ไม่บอกแล้วเหรอคะ
กดกระดิ่งสับตะไคร้ด้วยนะครับ
ครับผม
ก่อนสั้นทิ้งกันไปแค่นี้
ลิงเอ้ย